สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามจากต่างประเทศกันนะครับคุณผู้ชมครับ คณะกรรมการชุดใหม่ของฮ่องกงที่มีหน้าที่คัดกรองคุณสมบัติความจงรักภักดีต่อประเทศชาติของนักการเมืองและก็เจ้าหน้าที่นั้นเนี่ยนะครับคุณผู้ชมได้มีการประกาศตัดสิทธิ์สมาชิกสภานิติบัญญัติฝ่ายค้านของฮ่องกงเป็นกรณีแรกเมื่อ วันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทำให้ฝ่ายค้านอิสระในสภาฮ่องกงนั้นตอนนี้เหลือเพียงแค่คนเดียวนะครับ คำแถลงของจอห์นลีหัวหน้าคณะมนตรีซึ่งทำหน้าที่ประธานคณะกรรมการคัดกรองที่ทรงอิทธิพลชุดนี้เนี่ยนะครับเปิดเผยบอกว่าคณะกรรมการตัดสิทธิ์เฉิงซุงไทหนึ่งในสองผู้แทนจากฝ่ายค้านในสภานิติบัญญัติฮ่องกงโดยพิจารณาจากคำกล่าวและพฤติกรรมก่อนหน้านี้ของเขาที่ถือว่าไม่จงรักภักดีคำตัดสินนี้ให้มีผลทันทีนะครับเจ้าหน้าที่ระดับสูงผู้นี้ไม่ได้ระบุว่าเฉิงได้แสดงพฤติกรรมใดที่ทำให้เขาถูกตัดสิทธิ์ผลจากการ กระทำครั้งนี้เนี่ยครับทำให้เหลือสสฝ่ายค้านฮ่องกงที่ไม่ได้เป็นผู้จงรักภักดีต่อรัฐบาลอยู่ในสภานิติบัญญัติเพียงคนเดียวเท่านั้นคือสสอิสระที่เป็นตัวแทนจากภาคการแพทย์ สำหรับเฉิงทุงไซนั้นเนี่ยครับ อายุ สามสิบเจ็ด ปีเป็นสสฝ่ายค้านที่เหลืออยู่เพียงคนเดียวที่ไม่ได้ร่วมในการยกขโยงลาออกเพื่อประท้วงการตัดสิทธิ์สี่สสเมื่อปีที่แล้ว เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เขาเคยมีความผิดฐานดูหมิ่นธงชาติจีนและก็ฮ่องกงด้วยการจับธงวางกลับหัวระหว่างการอภิปรายในสภาผู้แทนราษฎรการตัดสินของคณะกรรมการคัดกรองชุดนี้ซึ่งเป็นผลผลิตจากกฎหมายปฏิรูปการเลือกตั้งของฮ่องกงที่ออกโดยจีนแผ่นดินใหญ่แสดงตัวอย่างให้เห็นว่าคงเหลือตัวแทนจากฝ่ายค้านเพียงไม่กี่คนที่จะสามารถลงสมัครรับเลือกตั้งได้ในอนาคต เดือนธันวาคมนะครับ ฮ่องกงจัดการเลือกตั้งสภาชุดใหม่แต่มีสมาชิกไม่ถึงหนึ่งในสี่ที่จะมาจากการเลือกตั้งโดยตรงและยังมีแต่กลุ่มที่ผ่านการคัดกรองความจงรักภักดีแล้วเท่านั้นที่จะสามารถลงสมัครรับเลือกตั้งได้ ครั้งสุดท้ายที่ชาวฮ่องกงสามารถใช้สิทธิ์ลงคะแนนเสียงได้เป็นการเลือกตั้งสมาชิกสภาเขตเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คราวนั้นผู้สมัครฝ่ายสนับสนุนประชาธิปไตยกวาดที่นั่งอย่างถล่มทลาย นี่แหละครับคุณผู้ชมครับที่ฮ่องกงตอนนี้เข้มงวดในเรื่องของการคัดกรองมาตรฐานของผู้ที่จะมาทำงานในสภาผู้แทนราษฎรนะครับสำหรับผู้ใดที่แสดงออกถึงความเกลียดชังนะครับหรือว่าไม่รักต่อชาตินั้นเนี่ยนะครับก็จะถูกปลดออกโดยทันทีซึ่งเขามีคณะกรรมการในการพิจารณาพฤติกรรมนะครับหรือว่า คัดกรองคุณสมบัติเพื่อที่จะให้มาทำหน้าที่นั้นเนี่ยนะครับให้กับประเทศแล้วก็มีความมั่นคงความเจริญต่อไปในภายภาคหน้านะครับเห็นต่างได้แต่ว่าจะต้องไม่เกลียดชังประเทศของตัวเองไม่ทำลายล้างประเทศของตัวเองนะครับดังนั้นจะเห็นได้ว่าเวลานี้กฎหมายที่จีนแผ่นดินใหญ่ออกไปบังคับใช้กับทางด้านฮ่องกงนั้นเนี่ยครับเข้มงวดกวดขันเป็นอย่างยิ่งดังนั้นเรื่องนี้เนี่ยน่าสนใจน่านำมาเป็นกรณีศึกษา ในการที่จะปรับใช้กับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่ในประเทศไทยเช่นเดียวกันครับ